มาเดินเล่นในป่าอากาศดีนะคะเพื่อนๆยี่สิบองายเสียนอนทิ้งด <Hey, hey. S 3> <Hello. S 1> าเฮ้ยเฮ้ยกกูลิกนีอ่ะอุ้ยเหมือนเห็นเห็ดเลยทุกคนใช่ไหมนะ่ะเดี๋ยวซูมดิใช่จริงๆด้วยไปดูใกล้ๆดีกว่า ค่ะวิธีตัดสวัมน,นี่เป็นป่าบูเบอร์รี่นะคะดูทุกคนเดฟินสวั่มแด่อันนี้เขาเห็ดเขาเรียกเห็ดอะไรนะเขาเรียกเห็ดอะไรนะลืมชื่ออันนีมน้มันเป็นเห็ดกินได้นะเนี่ย ใช่เห็ดหนังไกไ่ไหมคน,นละเยสเติ้ลนี่นั่นล่ะเยสเตินลคนละทุกคนสวยอ่ะคันยกพลอกกะกำลังออดอะไรทุกคนดูดิเห็นไหมสวยมากเลยอ่ะ คนกำลังอ่อนเลยอะเดี๋ยนะเอายังไงละเนี่ยอุ้ยอีกไม่ถือโทรศัพท์เดี๋ยนะเอายังไงดีดูทุกคนเขาแบบกำลังอ่อนเลยอ่ะ เย็น้วยอสก็ยอคานินแต่ไม่ได้เอามีดมาด้วยจะเอาไงดีเนี่ยมูกำลังอ่อนฮะแนาย้อยแต่คณีเพ็นเหรอไม่ยอบีหอมันกำลังอ่อนเลยทุกคนดูดิ มันขันห้นเหรอเอาไงดีวะเนีย่ยมันขันห้นเหรอโยธาดูใครมาเข้ามอหุนเหรอทำเหรอโซขันยอกพลอกกะเข้ามาข้ามาอากาศดีดีทุกคนคื อยู่ริมแม่น้ำท่ามคันดูคนละคำละรอมาดำนิ่เนี่ยฮ่าหวเระหุงเรายากมากเลยทุกคน เขามาเย็บติสหน้ากูดแน่ว่าอะไรอยากจะเอาไปทั้งกองเนี่ยเขามาอุน่นอินเดาาีค่ะอ่อนมากเคยเจอกอหนึ่งแล้วมันจะแบบแก่ มันีก็อ่อนมากเลย It's possible to eat this Yeah mm hmm. It smell nice Yeah then uh ค uh ัลล่าชีเครสหวานอ่าฮะเดี๋ยวถ่ายละเมันแน่นมากทุกคน Or we go bring the knife from the car? No, I think not. So. Huh? No, I think not. So. We have in the car. <laughs> oh my God! Yeah. Just a little bit more. Yeah. Now we <sighs> coming. Okay. Oh shit! All right. I want. I want to have all. Like this. Oh. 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 Yeah, now I can do it. Go, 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 go. So, wow, Ah, wow. Everyone. So beautiful. Yeah. like Cantarell. Uh, <laughs> <laughs> you see, they can grow up more like this. can more. Yeah. yeah. Wow, very beautiful. Yeah. Wow. ว้าว tree วันนี้วันแรกของเอ่อวันแรกของหน้าร้อนนะคะวันนี้วันที่หนึ่งอะไรเรียกอะไรน้ำทรปยหรือว่าเห็ยก,อ,กอ่อต้องขึ้นมาชิคกี้สวัมชิคก <Chicken. S 2> yeah, ี้น่ะใช่ไหมก็ขึ้นมาเอ่อเหมือนเขาจะเรียกให้มาไก่นะแต่ว่าไม่แน่ใจอีกทีนะคะ จะสวยงามมากเลยทุกคนวันนี้เป็นวันแรกของหน้าแล้วเราได้เห็ดหนึ่งช่อเราดูเราดูคลิปต่อไปนะคะทุกคนโอเค See you next c ล i ป See you บายบาย